เตาเผาถ่านไร้ปล่องควันครับ รีวิว ครั้งที่สอง หลังจากไปกินข้าวมา แล้วก็มาใส่ไฟเติมเชื้อไฟนิดหน่อย ครับ เนี่ยคือควันที่มันมี มองไม่เห็นใช่ไหมครับ อาจารย์จะใช้แบบนี้แหละครับ ก็ไม่ได้เอาไฟไปติดข้างบน ก็จะเน้นถ่ายเฉพาะด้านนี้ก่อนนะวันนี้ ด้านนู้นก็เอาไฟติดครับมันไม่แจ่ม ไฟโซลาร์เซลล์ก็ ร่มมะขามบัง แสงไม่มีเลยก็ไม่ได้ไฟเลยไม่ได้แสงให้ดูเลย คลิปที่แล้วต้องขออภัยมากเลยครับ287แสงไม่มีเลย ทีนี้คลิปเนี้ยเดี๋ยวกลางวัน ทำให้ดูอีกทีเนี่ย ก่อขั้นบันไดเกือบเสร็จแล้ว ก่อขั้นบันไดนี้ก็เดินมานี่ เลี้ยวมานี่ ข้างบนมันมองไม่เห็นนะสิ ข้างบนมันมองไม่ค่อยเห็น ไฟดับแล้ว เดี๋ยวจะใส่ เชื้อไฟ ให้ดู เนี่ยมันลุกอยู่ครับมันไม่ใช่ดับหรอกมันลุกอยู่ข้างล่าง แต่ให้ดูว่ามันลุกอยู่นะพอเติมไปนิดเดียวก็ลุกแล้ว แบบเนี้ย เปลวฟับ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  ควันก็มีนิดหน่อย ทีเนี้ยวิธีการคือแบบนี้แหละครับ ถ้าอาจารย์ ไฟแลบมาถึงบนเลย จะไม่ให้มีควันเลยอ่ะก็ต้อง ค่อยๆใส่ ใช้ทางมะพร้าวอย่างเงี้ยใส่ทีละอัน ใส่ไม่ใช่อย่างนี้นะใส่ทีละใบแบบนี้ นี่เนี่ยทีละใบอย่างเงี้ย ใส่อย่างเงี้ยครับ เนี่ยแค่เนี้ย ครับใส่แค่นี้ก็ได้แล้ว มันก็จะลุกไปเรื่อยๆแล้วก็ควันก็จะไม่มีไง เนี่ยแค่นี้ก็สามารถอบให้ไม้ ให้ ได้ถ่านได้แล้ว แค่นี้แหละไม่ต้องไปให้ลุกมาก ไปกว่านี้สักเท่าไหร่ เนี่ย แค่ใบ เนี่ย แค่เนี้ย อุ้ย แล้วก็ไอเนี่ยต้นพง เนี่ยต้นพงเนี่ยใส่ไปเลยเนี่ยต้นพง เนี่ยอย่างเงี้ยต้นพงบางๆมันไม่มีอะไรเลย เบาเป็นนุ่นเลยเนี่ย ไม้ไผ่เล็กๆ อย่างเงี้ยครับ ไอ้ดุนนี้ก็ใส่ได้นะเนี่ยไม้ผู เนี่ยไม้ผูเนี่ยใส่ได้ คือถ้ามัน ล่วงไปแล้วไอ้นั่น ทางมะพร้าว ถ้าไฟมันลุกแล้วเนี่ยเราสามารถใส่ได้หลายดุ้นหน่อยแต่ถ้ามันยังไม่ลุกยังไม่มีเปลวไฟขึ้นมา เราไปใส่อย่างนั้นควันเกิด เนี่ยดุ้นเล็กๆอย่างนี้เนี่ยที่อาจารย์ใส่เนี่ย เล็กกว่านิ้วเยอะเลยนะ อาจารย์ก็ดั้งใส่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ใส่ไป 2-3 รอบแล้วแบบเนี้ย ตั้งแต่กลางวันนะไม่ได้เปลืองหรอก เพราะว่า ไม้ไอ้สีฟันเถาเชือกเขาอะ เถาเชือกเขา ก็ไอ้นี้ก็ใส่ได้เนี่ยอันเนี้ย แต่เดี๋ยวค่อยใส่ เดี๋ยวใส่เล็กๆไว้ก่อนนี่ ใส่ดุนอย่างเงี้ยเล็กๆให้มันลุกก่อนครับเนี่ยให้มันลุก มันลุกดีก่อนค่อยใส่ถ้ามันลุกไม่ดีแล้วเราไปเติมไม้ใหญ่ ควันก็เกิดทันที แต่ถ้ามันลุกดีแล้วเนี่ยเราเอาเล็กๆลุกดี เป็นถ่านดีลุกไฟลุกดีแล้วก็ ดุนใหญ่หน่อยใส่เข้าไปเนี่ยเล็กๆใส่เข้าไป เล็กๆเนี่ยดีครับ เล็กๆเนี่ยดีมากเลย เนี่ยพวกเศษ เถาวัลย์ เถา เถาอะไรนะลืมแล้ว เถาตำลึงนั่น เถาตำลึง ครับ อย่างเงี้ย ใส่ได้ทีละอันทีละอันสองอันใส่ไปเลยเนี่ย ใส่ให้มันเกิดความ ให้มันเกิดแสงไฟ ถ้ามันมีไฟมีแสงไฟอย่างเงี้ย มีแสงไฟอยู่ตลอดอย่างเงี้ยเราก็เติมไปเรื่อยๆ ไม่ต้องเติมเยอะ แบบนี้ครับ เนี่ย ถ้า ใครไม่กลัวเปลืองไม้เชื้อไฟก็ใส่ไปดิครับนี่ดุนใหญ่หน่อย ก็ใส่ไปให้มันลุกนะให้มันลุก ให้มันลุกแล้วมันอยู่ข้างในนะครับ ควันไม่มี มันก็ลุกอยู่ ลุกนิดหน่อยไม่ต้องลุกเยอะ <coughs> แค่นี้ถ้าเราอบไปเรื่อยๆจนถึงเช้าตอนนี้มันประมาณสัก2 ทุ่มครับ เนี่ยเห็นไหมไม่ลุกลุกนิดๆอยู่ข้างล่าง ลุกนิดๆอยู่ข้างล่าง ไม่อยากเอาไปเดี๋ยวกล้องพัง เดี๋ยวจะลองใส่ไอ้นี้ให้มัน ไฟพุ่งขึ้นมา ตบ ดูที่ว่ามันจะเกิดควันไหม นั่นเห็นไหม นี่ นั่น มันก็เกิดควันครับ เนี่ยข้างบนเป็นควันไง เงี้ยถ้าเราใจร้อนรอให้ลุกอย่างนี้เลย ไม้คายแก๊สไวแน่นอน ครับแต่มันแวบเดียวหายเลย ครับ ค่อยๆใส่ครับทีละหน่อยละหน่อยช่างมันให้มันเป็นถ่านแดงๆอบมันอบไปก่อนครับ อบไปโน่นนะถึงเช้านู่นนะค่อยเร่ง ตอนนี้เอาใส่เล็กๆน้อยๆดีกว่า ไม่ต้องไปให้มันพ่นขึ้นมาอย่างนี้เมื่อกี้หรอกครับ เปลืองไม้เปล่าๆเปลืองเชื้อไฟ เนี่ยถ้าไม่เอาไม้ใส่นะนี่ท่อนใหญ่ก็ยังไม่ใส่ ถ้าไม่ใส่มันไม่มีควันเลยเนี่ยมันไม่มีควันเลย อย่างเงี้ยไม่แปลว่า อาจารย์จะไม่ได้ทานนะมันแปลว่า ไฟมันก็ยังร้อนอยู่ ความร้อนก็ยังอบอยู่ ไม่รีบครับไม่ต้องรีบเพราะว่ายังไงก็24 ชั่วโมงอยู่แล้วกลางคืน12กลางวันอีก12 ชั่วโมงก็ โอเค แล้วก็แถมไปอีกสัก 3-4 ชั่วโมง นั่น หมามันมาเป็นเพื่อนครับ เสียงก๊อกก๊อกก๊อก นี่ไง ขาด เขามาเป็นเพื่อนเนี่ยเขากลัวเป็นห่วง เนี่ยซื่อสัตย์จริงๆเขาเดินมาดูเรื่อยครับแต่เขาต้องไปดูบ้านหลายหลัง เขาไปดูบ้านสี่หลังอ่ะสี่หลังเขาต้องไปตรวจทุกหลัง 1 2 3 4 4 หลัง5 หลังแล้วเขาดูอีกหลังนึงก็มีหมาเยอะมันไปเล้ากัน เขาก็เดินไปดูเหมือนกัน แล้วก็มาหลังที่5ก็คือของอาจารย์เนี่ย เขาก็เดินมาดูเรื่อยครับเนี่ยเดินมาดูเรื่อยนะ รู้เขา เดินมาตรวจมาดูมาเรียก บางที เสียงฮือๆหน่อยๆไม่เห่าหรอก เขาเหมือนเขาเรียกอะเรียกไปกินข้าวอะไรเงี้ย แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคนนะเขาจะเห่า กลางคืนอย่างเงี้ย เห่าเลย เพราะว่าถ้ากลางวันเขาไม่ค่อยเห่าถ้าเป็นกลางคืนเนี่ย ใครโผล่มาเขาจะเห่าเห่าให้รู้ ว่ามีคนมาก็เรียก เห่าหมาเขาเรียกไงเรียกเรา ว่ามีคนมานะ ให้เรารู้ตัว เนี่ยควันไม่มีให้ดูว่ามันไม่มีควันไงลงมาจากเตาแล้วก็ไม่มีเนี่ย ไม่มีควันหรอกไอ้ที่แสงนี่แสงไฟนะ ไม่เห็นมี ควันไม่มีแต่มันลุกอยู่นั้นน่ะมันลุกอยู่ข้างล่าง ลุกแดงๆอยู่ เดี๋ยวสักพักก็ขึ้นไปเติมอีกนิดนึง นะครับ อันนี้คือกองไม้ ยังไม่ได้หยิบสักชิ้นหนึ่งเลยตรงเนี้ยไม่ได้หยิบเลย เนี่ยยังไม่แหว่งไปไหนเลยไม่ได้หยิบเลย เดี๋ยวก็จะดับไฟดวงนี้แล้วครับเปลืองไฟเปล่าๆเอาแต่ข้างนอกอย่างเดียว จะให้ดูเวลา เพราะว่านาฬิกาอาจารย์มันไม่เดินแล้วมันพองเป็นกระดาษ มันก็เลยไปโดนเข็ม นี่จะให้ดูเวลาโอ้เห็นไหมเนี่ย 20:26 น.เห็นไหมครับ อาจารย์ใช้มือถือเพื่อเป็นกล้องครับสองอันผัดกันเลย ผัดกัน เนี่ยสวิตช์ไฟปิดแล้ว ปิดเลย ครับเอาไฟมาเพิ่มตรงนี้ดีกว่า ไม่ไปไว้ตรงนั้นหน้าร้านในร้านเนี่ย นาฬิกามันไม่เดิน เพราะว่ากระดาษมันพอง มันเปียกน้ำปุ๊บมันร่วง ฝนตกก็กองอยู่ตรงเนี้ยเปียกน้ำ นี่จะให้ดูก็คือว่านี่พัดลมมันหมุนอยู่ไง เดี๋ยวสักชั่วโมง2 ชั่วโมงก็เดี๋ยวจะเอา อีกตัวหนึ่งมาเปลี่ยน ตรงนี้ก็ปิดน้อยๆไม่ได้ปิดแน่นอะไร เอาไว้ตอนเช้าจะได้เปิดง่ายๆครับ ไม่ต้องไปปิดแน่น มีรูระบายออกมาได้บ้างนิดหน่อย เวลาเราปิดหัวเตาควันมันก็จะออกนี้แต่ตอนนี้หัวเตาไม่ปิด หัวเตาไม่ปิดปล่อยควันมันขึ้นไปบ้าง ครับควันมันตรง นะครับ แต่เมื่อคืนหนาวมากเลย อาบน้ำนี่เย็นเจี๊ยบเลย ตอนอาจารย์มาประมาณ4 ทุ่มโหเย็นหนาวเลย น้ำเย็นเป็นน้ำแข็ง เนี่ยมังกรไม่ต้องพ่นควันจะให้ดูว่ามังกรมันไม่พ่นควัน ไม่ต้องพ่น เดี๋ยวถ่ายทำไปนี่อีกคลิปหนึ่งก็ อาจจะช่วงเช้าเลยถึงจะถ่าย ครับตรงนี้ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังเนี่ยขวดตรงนี้เรียงเต็มเลยไหมตรงมังกรเนี่ย เต็มแล้วมังกรก็ไม่ต้องพ่นปล่อยก่อน ต้องพ่นแล้วเพราะว่าอาจารย์ทำเป็นระบบซูเปอร์ซัน ให้มันพ่นให้เตามันเป็นมังกรมันเองมันพ่นไฟขึ้นไปข้างบนฟ้า นะครับไม่ใช่พ่นควันนะไม่ใช่พ่นควัน พ่นไฟ เพราะฉะนั้นอาจารย์ไม่ได้เน้นคำว่าควัน แม้แต่นาทีไหนก็ไม่ต้องการให้มีควันเนี่ยแบบเนี้ยก็คือเนี่ยพูดไปเรื่อยๆเนี่ยพยายามพูดให้ฟังกันว่า ไม่ได้เล่นกลหรือว่าไม่ได้ปิดบังไง ไม่มีใครมานั่งพร่ำเพ้อ ละเมอหาให้ดูว่าควันมันไม่มีอย่างไงครับ ไปดูเตา ทั่วๆไปเตาอื่นเขาก็ไม่ได้มีเวลาอะไรจะมา เสียเวลากับเรื่องแบบนี้ ให้ดูว่าขณะเราใส่เชื้อเพลิงแล้ว ควันมันไม่มี แล้วก็ใส่เชื้อเพลิงแค่นิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆครับ ตรงนี้ยังเลี้ยงขวดไม่ค่อยดีนี่เมื่อกี้หลุดเลย ครับต้องเลี้ยงให้มันมิดบันไดแล้วก็เดินขึ้นไปได้ง่ายๆกว่านี้ ต่อไปก็จะอาจจะโถมแล้วทำเป็นอาคารอะไรตรงนี้นะครับมันก็จะเดินลดหลั่นขึ้นไปขึ้นเตาได้ง่ายกว่านี้ครับ เป็นอาคารอบเป็นห้องอบอ่ะ เขาเรียกว่าอาคารเขาเรียกว่าห้องอบ ห้องอบถ่าน แล้วก็เดินขึ้นไปเหมือนกับอาจารย์ก็จะทำว่าหน้าเตาทางนู้นสูงแต่มาทางด้านหลังนี้ก็คือ เดินเป็นเนินเหมือนเป็นเนินดินเหมือนเดินบนพื้นดินนะ อาจารย์จะทำเตาให้เป็นแบบนั้นก็คือระดับ เตาเนี่ยค่อยๆลาดเอียงมาก็คือเหมือนวางของบนพื้นดิน วางไม้บนพื้นดินแล้วก็เอาไปใส่เดินไปเดินมาแค่บนข้างบนนานๆจะลงมาสักทีถ้าลงมาก็แบบ ค่อยๆลาดลงมาครับ ลดหลั่นลงมาเพราะว่า ไอ้ไม่ได้เอาดินถมขึ้นไปเฉยๆทำเป็นห้องครับทำเป็นห้อง ทำเป็นห้องแล้วก็เดินบนหลังคาห้องได้แค่นั้นเองแล้วก็เดินขึ้นไปเอาไม้วางบนหลังคาห้องแล้วก็เดินขึ้นไปใส่เชื้อเพลิงเนี่ยก็คือจะทำแบบนั้นข้างล่างก็เป็นห้องเก็บถ่าน ห้องเก็บถ่าน อบถ่านห้องอบถ่านครับแล้วเราก็เดินเข้าไปข้างบนเพราะว่าห้องอบถ่านมันไม่มีเปลวไฟอะไรไงมันแค่ร้อนอุ่นๆ แล้วก็เดินขึ้นไปแล้วก็ไปใส่ตรงนู้นได้ ยุงไม่มีดีด้วย ครับ เผาถ่านให้มัน มีลูกเล่นให้มันมี เพลิดเพลินนะครับให้มันเพลิดเพลินเพราะว่าเผาถ่านแล้ว ทำนู่นทำนี่ เอาเชื้อเพลิงเอาความร้อนจากในเตามาพ่น ทำห้องอบ สมุนไพรก็ได้นะครับต่อไป อบสมุนไพรแต่อาจารย์จะอบถ่าน แล้วก็ อาจจะมีห้องอบอีกอย่างหนึ่งคืออบ พวกเครื่องปั้นนะเครื่องปั้นดินเผาอะไรต่างๆนะ จะทำอีกนะ มันก็ค่อยๆทำ มันไม่มีปัญหานี่นะครับเพราะว่าเชื้อเพลิง มันได้เปล่าอะนะพวกเชื้อเพลิงพวกเศษไม้อะไรเงี้ยมันเยอะไงของชาวบ้านเราเอามาเผาเล่นตรงเตาธรรมดาคนอื่นเขาก็เผาครับชาวบ้านอะเผาตอสังฟางข้าวพังโอ้โหฟันขมงชงเชงเขาไม่สนใจแล้วครับชาวบ้านใครจะเดือดร้อน เขาไม่ได้สนใจขอโทษนะขอโทษ ครับ คือมันเป็นธรรมชาตินะทำปกติวิสัยของเกษตรกรนะครับ มีนาก็จะเผาเพราะทำไมเผาเขาไม่หมักทำไมเขาไม่มีความรู้หรือ เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วยิ่งไม่รู้เลยเมื่อ 6-7 ปีที่แล้วอาจารย์ก็งงนะก็เริ่มตาชักสว่างขึ้นว่าเอ๊ะชาวบ้านเขาไม่รู้หรือว่า หมัก ตอซังฟางข้าวแล้วมันได้ปุ๋ยไม่ต้องไปเผาเผามันได้ปุ๋ยน้อยมันได้โพแทสเซียมแต่มันได้อย่างอื่นมันหายไปหมดไงแล้วก็พวกจุลินทรีย์พวกธาตุอาหารต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นตามธรรมชาติเป็นวงจรเป็นโซ่ วงจรชีวิต ของปุ๋ยนี่คือวงจรชีวิตของสัตว์นะ สัตว์ขี้สัตว์อึสัตว์ตายสัตว์ก็คือจุลินทรีย์ตัวเล็กๆแล้วก็สัตว์แมลงตัวเล็กๆที่มันอยู่ ในกอง เศษฟางข้าวเศษหญ้าต่างๆเนี่ย มันตายนะ ทำไมเครื่องบินมันลงมาต่ำเนี่ยมันจะตกหรือเปล่านี่ โน่นเครื่องบิน งงครับ มันลงมาทำไมอ่ะ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับนะที่มันแสงแวบๆอยู่ฝั่งนู้นนะ นี่เนี่ยแสงเนี่ยเครื่องบินมันลงมาต่ำเนี่ย มันลงมาได้ไงอะครับ งงนะครับนะถือไฟแวบๆอ่ะ โอ้ย ไม่ใช่เครื่องบินตกหรอ เดี๋ยวก่อนนะเป็นเรื่องแล้วครับเมื่อกี้เนี่ยเครื่องบินมันลงฉุกเฉินแล้วครับนะ เดี๋ยวได้เป็นข่าวแล้วพวกนี้ ลงตรงนี้ได้แล้วครับเครื่องบิน เป็นเรื่องแล้วครับตรงฝั่งตรงข้ามของอาจารย์เนี่ยมันไม่มีสนามบินนะครับนะ มันไม่มีสนามบินแล้วมันลงมาได้ยังไงอ่ะเครื่องบินอ่ะ ลงฉุกเฉินแน่เลยอ่ะ งงอ่ะ สนามบินตาคีมันไปอีกไกลเลยครับมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ งง เนี่ยให้ดูเดี๋ยวอาจารย์ไปเติมฟืนละเปิดไว้นะครับนะ เปิด หัวเตาไว้นะครับ ถ้าใครว่าเป็นปล่องอาจารย์บอกว่ามันไม่ใช่ปล่องแล้วกัน ขึ้นบันไดสักหน่อยที่ ไว้จัดไม่ดีครับ มันไม่เหมือนตาคนไงกล้อง มันหมดแล้วครับเนี่ย นี่คือฝาไงอาจารย์ไม่ได้ปิดเนี่ยเปิดออกมา แล้วก็ในช่อง ก็เอาไม้มาสองดุ้น สั้นๆเนี่ยศอกกว่าได้ใส่ลงไปแล้วครับเนี่ย นั่น ดังตุ๊บเลยโดนถัง ใส่ลงไป สองดุ้นครับ ไฟมันเงียบแล้วเนี่ย ไฟมันหมดครับ หมดก็เติมไม่เป็นไร ก็ไม่อยากจะเร่งมันไง ให้มันค่อยๆกุ่นๆไปอย่างเงี้ย หยุดมั่งหยุดใส่มั่งมันก็เหลือถ่านอยู่ข้างล่างอยู่ดีอ่ะ มันไม่ได้ดับนี่ มองไม่เห็นเลย แต่มันไม่ได้ลุกไง ไม่ได้ลุกต้องเอาไอ้ อะไรอะ พวกกิ่งไม้เล็กๆหรือว่าทางมะพร้าวมาใส่แล้วมันก็จะลุกเป็นเปลว ตอนนี้มันไม่ได้ลุกแต่มันไม่ได้ดับไง มันก็ร้อนอยู่ไง ถ้าให้ดีนะคือจะเร่งมันก็คือว่าอย่าให้มีหมดแสง ตรงนี้ต้องไม่ให้หมดแสง ก็คือใส่ไปเรื่อยๆ ใส่ติดต่ออาจารย์ไม่ได้ใส่ติดต่อไง 20-30 นาทีมันดับไปบ้างก็มาใส่ เพราะตอนนี้มันอยู่ในช่วงของการอบ ไม่ได้เร่ง นะครับพอใส่ไม้เข้าไปมันจะเกิดควันครับเกิดนิดหน่อย เกิดควันนิดหน่อย อย่างเงี้ย แต่ควันมันจะขึ้นตรงตอนนี้มันก็คดๆเข้ามา อาจารย์ปิดจมูก พูดไม่ค่อยชัดหน่อย อย่างเงี้ยไม่อยากให้มันเกิดแล้วครับควันกลัวรบกวนคนอื่นเขา เนี่ยมันจะเกิดควันหน่อยๆครับ เกิดควันหน่อยๆก็ต้องไปปิดหัวเตาที่จริงปิดหัวเตาสักแป๊บหนึ่ง ให้ความร้อนมันสูงขึ้นแล้วมันก็จะติดเป็นไฟลุก นาฬิกามันดูไม่ได้ เสียดาย เสียตังค์ไปซื้อนาฬิกาใหม่ เนี่ยครับฟันไม่มีเมื่อกี้อาจารย์ไปใส่อีกประมาณ 3-4 ดุ้นเล็กๆเท่า ไม่ถึงด้ามมีดแล้วเนาะเล็กๆไปใส่ ก็ไม่มีควันเพราะอะไรเพราะมันลุกไง ถ้ามันลุกแล้วมันไม่มีควันปล่องควันมันก็เลยไม่ใช่ปล่องควันมันไม่มีปล่องควันเพราะว่า ไม่ได้เจตนาให้มันเป็นปล่องนะ เนี่ยมันก็ไม่ได้ลุกขึ้นมาแรงนะ แต่มันก็ลุกอยู่ข้างในร้อนนะ ร้อนแค่นี้ก็ร้อนพอแล้วเนี่ย อาจารย์ใส่เข้าไป มันบางครั้งเวลาใส่ไปใหม่ๆมันก็ลุกขึ้นมา บ้าง แดงๆนิดหน่อยอย่างนี้บ้าง จะร้อนพอแล้วแค่เนี้ยขออย่างเดียวคืออย่าให้มีควันเท่านั้นเองเนี่ย เห็นไหม ก็จะพยายามให้ดูนี่แหละพยายามให้ดูควันนี่แหละดูว่ามันมีควันตอนไหน บางทีมันขี้เกียจดูอ่ะมันไม่รู้จะ ควบคุมควันยังไงก็ปล่อยมันมีควันสัก3 นาที5 นาที แต่ส่วนใหญ่ก็จะพยายามทำให้เป็นอย่างเงี้ย ไม่ให้มีควัน มันจะมีได้ไง นะครับ FC บางท่านก็พูดถูกคือว่าถ้ามันลุกไหม้สมบูรณ์มันไม่เกิดควัน นะครับพูดถูกแต่การกระทำหรือว่าการปฏิบัติ อาจารย์ต้องมาคิดเอง ต้องมาคิดว่าแล้วมันสมบูรณ์มันจะต้องเป็นยังไงก็คือว่านี่แหละ สมบูรณ์ก็คืออย่าให้มันดับ ให้มันลุกเป็นไฟให้ตลอดแล้วก็ ให้มันเป็นถ่านเยอะหน่อย คือเอาไม้เล็กนี่แหละไม่ต้องไปเอาถ่านไปขนถ่านมาใส่นะครับ แล้วก็ไอ้ถ่านอาจารย์วันคลิปนี้ครับบอกหน่อยก็คือว่า เตาบางอย่างนะครับ เตาบางอย่างเป็นเตาเหล็กเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเอาถ่านเก่าพวกเปลือกถ่านที่มันดิบๆหรือว่าสุกบ้างดิบบ้างหรือว่าไม้ถ่านเก่าเนี่ยเขาจะใส่ลงไปใน ใต้ฐานเตาอะครับใส่ไปเพื่อให้มันแรงไง แต่อาจารย์ไม่ใช่นะครับ เปลือกไม้นี่เอาไว้เป็นฐานอัดแท่ง ทุกหยดไม่พยายามไม่ทิ้งไอ้ที่ทำเชื้อไฟนะคือ ตัดใจแล้วมันเป็นขยะจริงๆ ถึงใส่เข้าไปเนี่ยมันก็ไม่เกิด อะไรขึ้นมานี่ควันไม่มีนิดหนึ่งนิดหนึ่งก็ไม่มีเนี่ย มันไม่เกิดอะไรเนี่ยถ้าทำรักษาได้อย่างเงี้ยนะทั้งคืนทั้งวันมันก็ คนผ่านไปมาเขาไม่รู้หรอกครับว่าเผาถ่านเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะ ใครเผาผ่านมาใคร เผาถ่านตรงไหนอะ ไม่ได้เผา แต่ถ้าเราเร่งคือว่าใส่ไปหลายดุ้นจัดใส่มากๆๆมันจะเกิดควันเอาไม่อยู่ ถ้าเอาไม่อยู่จริงก็เอาฝานี่ปิดเข้าฝานี่ครอบปุ๊บแล้วก็เอาทรายทับบนนี้ ทรายทับดันคางให้มิดเลย ทีนี้ควันมันจะไปพุตรงหน้าด้านหน้านู้นนะครับ ถ้าอาจารย์ทำท่อลำเลียงควันอีกสัก2เส้นน่ะแล้วก็วนเข้าไปมีถังเก็บควัน ถังเก็บควันคล้ายๆอย่างนี้นะแต่ไม่ต้องไปทำใหญ่อย่างนี้หรอก ก็ถือถัง หรือว่าให้ท่อมันวนไปวนมาวนไปพับไปพับมาเหมือนตู้หลังตู้เย็นนะครับที่ระบายความร้อนนะหลังตู้เย็นตู้แช่ใหญ่ๆอ่ะเขาจะมีนะครับ อาจารย์ก็ไม่ได้ทำให้ดูนะ มันจะงอไปงอมางอขึ้นงอลงงอขึ้นงอลงแล้วก็แช่น้ำไว้ไงพอแช่น้ำไปเหมือนว่าแช่น้ำยามันก็จะไปควบแน่นเอาควันกันเป็นน้ำส้มควันไม้แทนที่จะให้มันเป็นควันพ่นขึ้นสู่ท้องฟ้า มันกลายเป็นน้ำแทนไง เอาควันนะให้กลายเป็นน้ำอย่างนี้เอาควันให้มันย่อยสลายก็คือเผาไหม้สมบูรณ์เนี่ย ควันมันก็ไม่เกิด เนี่ย มันเป็นแบบนี้ มันก็มีหลักการง่ายๆแต่อาจารย์จะอิงเรื่องว่า เอาความคิดมาจากว่าโลกมนุษย์เนี่ย The Earth ก็คือโลกของเราแกนกลาง ใจกลางโลกเราเนี่ยเป็นลูกไฟลุกอยู่เป็นหินลาวาเป็นหินหลอมเหลวนะครับเป็นไฟหลอมเหลวก็เป็นเหมือนเหล็กนะครับ เป็นเหมือนเหล็กแต่มันเป็นหิน เป็นแร่ธาตุที่ว่ามันเป็นเหมือนพลังงานนิวเคลียร์นะครับมันลุกอยู่ใจกลางโลกลุกได้ยังไงอ่ะ แล้วทำไมมันไม่ดับอ่ะเพราะผิวโลกมันคุมหมดอ่ะแล้วไอ้ปล่องภูเขาไฟมันก็มีนิดนึงแต่ว่า เล็กกว่าเส้นผมของคนอีกนะ มันทำไมมันไม่สมดุลกันเลยมันทำไมมันลุกอยู่ได้ยังไง นะ แปลกไหมครับ มันลุกอยู่ได้ยังไงใจกลางโลกเราเนี่ยมันลุกเป็นไฟอยู่นะเนี่ย ก็เอามาคิด อาจารย์ก็มาคิดว่าเตาเราก็เป็นอย่างเงี้ยเตาอาจารย์นะ นะควันไม่มีแต่มันลุกอยู่นั้นนะ มันลุกอยู่ครับ นะครับ ถ้า อาจารย์อยากให้ นักเผาถ่านทุกท่านนะครับทำแบบเนี้ยนะพยายามทำแบบเนี้ยคือไร้ควันก็คืออย่างนี้นะครับเนี่ยไร้ควัน ไอตอนที่มัน มีควันพ่นน่ะคือว่าเราทำไม่ถูกขั้นตอนหรือว่าข้ามขั้นตอนมันก็จะมีควันแต่ถ้าถูกขั้นตอนเป็นอย่างนี้ครับ ไหนละควันมันไม่มีควันครับมันไม่มี นะมันไม่มีแล้วเตาเราก็จะร้อนไปเรื่อยๆค่อยๆระอุไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่ามันร้อนเต็มที่ควันบ้าเกิดพอควันบ้าเกิดปุ๊บอาจารย์ก็จะจุดไฟให้มันลุกบนหัวเตานู่นแล้วมันก็จะลุกเข้าไปในใจกลางเตา แล้วไฟมันก็จะแลบแทนที่จะเป็นควันมันก็จะพ่นเป็นไฟพ่นขึ้นมาแค่นั้นเองนั่นคือแก๊สมันเกินแล้วมันเยอะจัดนะ มันก็เลยต้องเผาทิ้ง แต่ถ้าไม่เผาทิ้งมันจะเป็นควันพ่นขึ้นมาเลยเขาเรียกควันบ้ามันจะพ่นขึ้นมาบนท้องฟ้าเต็มเลยนะ แต่ไอ้ควันบ้าที่ว่าเป็นไฟพ่นเนี่ย สามารถที่จะพัฒนาอย่างที่อาจารย์จะทำนั่นแหละคือทำท่อให้เยอะกว่านี้ ท่อเยอะเลยพอปิดปุ๊บมันจะไปตามท่อเลยซ้ายขวาซ้ายขวานะไปแล้วก็ไปเข้าห้องอบ มันก็จะกลั่นเป็นน้ำส้มควันไม้ครับแล้วก็อบเป็นความร้อนไว้อบถ่านไว้อบสมุนไพร ต่างๆนั่นแหละโอ้ ลืมครับ ลืมดูเวลา โอ้ ลืมดูเวลาครับมันยาวเลยเนี่ย26ไม่รู้จะโพสต์ออกไปได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ผิดพลาดอะไรก็ไม่รู้มือถืออาจารย์นะ มันโพสต์ไม่ได้เลยซื้อได้อาทิตย์เดียว ครับก็อย่าลืมติดตามอาจารย์นะครับ ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ